เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่อง Black Mirror Black Mirror เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่จบในตอน ก็คือแต่ละ อี พี เนี่ยก็คือจะจบในตอนตอนนั้นเลย แล้ว อี พี ต่อไปก็จะกลายเป็นเนื้อหาใหม่ มันก็คล้ายๆกับซีรีส์ที่รวมหนังสั้น แล้วตอนที่จะมาสรุปเนื้อเรื่องให้ฟังก็มีชื่อตอนว่าเพลงชาติ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ กลางดึกคืนหนึ่งก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหานายก มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหญิงซูซาน่า แล้วมันก็มีการประชุมด่วน มีทั้งนายก บอดี้การ์ด แล้วก็กลุ่มคนที่เกี่ยวข้อง ทุกคนเนี่ยต่างมาดูคลิปของเจ้าหญิงซูซาน่า เพราะว่าตอนนี้เจ้าหญิงถูกใครบางคนลักพาตัวไป มันก็สั่งให้เจ้าหญิงอ่านสิ่งที่มันต้องการ แล้วก็พูดออกไป เจ้าหญิงบอกว่าเธอเนี่ยคือเจ้าหญิงซูซาน่า แล้วตอนนี้เธอก็ถูกจับโดยคนที่พวกคุณไม่สามารถตามรอยได้ นายกรัฐมนตรีไมเคิลคาโล ตอนนี้ชีวิตฉันขึ้นอยู่กับคุณ ถ้านายกไม่ยอมทำตามคำสั่งที่มันบอก ภายในเวลาสี่โมงเย็นของวันนี้ ฉันก็จะโดนฆ่า เจ้าหญิงกำลังจะพูดต่อ ก็มีคนกดหยุดวิดีโอเอาไว้ นายกก็ถามว่าจะหยุดทำไมเนี่ยเปิดต่อเลย ไอคนสนิทเนี่ยก็บอกว่าคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วว่าคือเจ้าหญิงซูซานน่าจริงๆ รถของพระองค์ถูกสกัดหลังจากกลับมาจากงานแต่ง และองครักษ์สองคนก็โดนเล่นงานจนสลบ ทุกคนก็โดนแทงไปคนละแผล ตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลย นายกก็เลยถามว่าไอคนนี้มันต้องการอะไร เงินหรือว่าการปล่อยตัวผู้ก่อการร้าย ทุกคนในห้องเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะตอบ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าสิ่งที่เจ้าหญิงจะขอต่อไปเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับนายกโดยตรงเลย นายกก็เลยเอองั้นเปิดวิดีโอต่อเลย เจ้าหญิงก็บอกว่ามีข้อเรียกร้องเพียงแค่ข้อเดียว แล้วเรื่องนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก สี่โมงเย็นของวันนี้ นายกไมเคิลต้องถ่ายทอดสดทางทีวีทุกช่อง แล้วก็ให้มีเพศสัมพันธ์กับหมูจริงๆตัวหนึ่ง พอได้ยินข้อเรียกร้องของผู้ก่อการร้ายเนี่ย นายกเขาก็อึ้ง อันนี้คืออะไรเนี่ยอำกันใช่ไหม คนสนิทของเขาก็บอกว่านี่คือเรื่องจริง นายกเขาก็เฮ้ย เมื่อกี้เจ้าหญิงเพิ่งบอกว่าให้ไปเอากับหมู แล้วก็ถ่ายทอดสดด้วยนะ จะให้ทำเพื่ออะไรเขาไม่เข้าใจ แล้วไอ้คนร้ายนี่มันเป็นใคร คนในห้องก็เลยบอกว่าตอนนี้เรากำลังตรวจสอบกับสายลับของเราอยู่ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาซึ่งอาจจะไม่ทัน นายกบอกว่ากูไม่มีทางเอากับหมูแน่นอน ใช่ไหมทุกคน ทุกคนก็เออ ใช่ก็ได้ เขาก็เลยถามว่านี่มีการต่อรองอะไรหรือยัง คนสนิทเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ พวกเราเนี่ยไม่มีช่องทางการติดต่อกับคนร้ายเลย เพราะฉะนั้นเราจะมุ่งไปที่การหาตัวเจ้าหญิง แล้วจากนั้นก็พากลับ นายกก็บอกว่าเออนั่นแหละไม่ว่าจะใช้วิธีไหนเราก็ต้องหยุดเรื่องนี้ซะ แล้วอีกอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องมีแค่หน่วยงานหลักเท่านั้นที่รู้ ห้ามบอกให้นักข่าวรู้เด็ดขาด เรื่องนี้ก็ให้มีการรู้แค่ในห้องนี้เท่านั้น บริการบอกว่าไม่ทันแล้วท่าน วิดีโอที่เราเอามาเนี่ยมันมาจาก YouTube วิดีโอของเจ้าหญิงเนี่ยออนไลน์ไปแล้ว ทางเราก็สั่งลบแล้ว แต่ว่ามันก็มีคนก๊อปปี้เอาไว้ได้ ตอนนี้มันก็เลยกระจายไปทั่วแล้ว นักข่าวเองก็รู้เรื่องแล้วด้วย พวกเราก็ทำได้แค่สั่งห้ามนักข่าวเผยแพร่ข่าวออกไป แต่ว่าในทวิตเตอร์เนี่ยก็มีแต่คนพูดถึงเรื่องนี้ นายกก็เออดีเจริญดีจริงๆ ตัวคนสนิทเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยเจอข้อเรียกร้องแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่มีแผนรับมือเลย ที่สำนักข่าว ยู เค เอ็น พวกเขาเนี่ยกำลังเถียงกันเลยว่าสำนักงานข่าวของเราเนี่ยคุณจะเผยแพร่เรื่องเจ้าหญิงโดนลักพาตัวไปหรือเปล่า ตัวนักข่าวผู้ชายเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มีการเผยแพร่ออกไป เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อเจ้าหญิงได้ หรือไม่ก็การทำงานของตำรวจ แต่ว่านักข่าวผู้หญิงเนี่ยเธออยากให้มีการเผยแพร่ออกไปมากกว่า อีกอย่างเนี่ยมันก็มีประชาชนหลายคนรู้เรื่องแล้วด้วย แล้วคนพวกนั้นก็ต้องการคำตอบว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วจะให้พวกเราอยู่เฉยๆได้ยังไง กำลังประชุมกันอยู่ มันก็มีพนักงานคนหนึ่งเดินมาบอกว่าตอนนี้ช่อง ซี เอ็น เอ็น Fox แล้วก็อีกหลายช่องเอาเรื่องของเจ้าหญิงลงข่าวหมดแล้ว งั้นข้อสรุปก็คือถ้าช่องอื่นเอาข่าวลง ช่องเราก็คงต้องทำ ทางรัฐบาลเองเขาก็คิดแผนออกแล้วว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไง ก็คือการตัดต่อหัวของนายกกับนักแสดงหนังโป๊แล้วก็ให้ถ่ายทอดสดพวกเขาก็พาตัวโนเอลมาคนนี้ก็เป็นเทพการถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อด้วยเจ้าหน้าที่เขาก็เอาเอกสารให้ดูมันก็เป็นเอกสารรายละเอียดของงานเขาก็ถามว่าสามารถตัดต่อหัวของคนแล้วออกอากาศได้ไหมโนเอลเขาก็โอ้โหให้ถ่ายทอดสดแล้วก็ตัดต่อด้วยเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าใช่เลยมีเวลาให้เตรียมการถึงสี่โมงเย็นแล้วพวกเราเนี่ยก็ต้องการรู้ว่าโนเอลทำได้หรือเปล่าภายในสองชั่วโมงโนเอลเขาก็ขำไอ้สัตว์กูทำไม่ได้ใช่มึงต้องทำได้โอ้โหนี่มึงไม่ได้ฟังที่กูพูดเลยทางนักข่าวเองก็เริ่มมีการเผยแพร่เรื่องที่เจ้าหญิงโดนลักพาตัวไปประชาชนเนี่ยก็มีการให้ความสนใจมากกว่าเดิมนักข่าวก็บอกสิ่งที่คนร้ายต้องการคือต้องให้นายกเอากับหมูและข่าวนี้ก็ดังมากจนคนรู้เกือบทั้งประเทศแล้วแล้วจากความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่คิดว่าการไปมีอะไรกับหมูเนี่ยมันไม่ควรทำมันเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงมากเมียของนายกเองก็เพิ่งรู้ข่าวเหมือนกันเธอก็เลยเดินไปหาเธอก็ขอร้องว่าอย่าทำเลยอย่าไปทำตามข้อเรียกร้องของคนร้ายเลยแล้วถ้าทำไปเนี่ยเธอจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนายกไมเคิลเขาก็บอกว่าเขาไม่ทำแน่นอนแล้วตอนนี้พวกเราก็กำลังจะตามหาตัวมันอยู่เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยก็เจอตัวมันแล้วเมียของนายกเนี่ยเธอก็คิดว่ามันจะทันหรือเปล่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเจ้าหญิงคนนั้นเนี่ยยังเป็นคนที่ประชาชนรักมากอีกและถ้าท้ายที่สุดเนี่ยแผนของคุณไม่สำเร็จคุณก็ต้องไปเอากับหมูเพื่อช่วยเจ้าหญิงแล้วประชาชนเนี่ยก็จะมองผัวเธอเป็นตัวประหลาดแบบนั้นเธอรับไม่ได้นายกก็เอานะเรื่องนี้มันต้องจบด้วยดีจากนั้นมันก็มีเจ้าหน้าที่เดินมาเรียกเธอบอกว่าพระราชินีเนี่ยรู้เรื่องนี้แล้วมันก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกว่าน่าจะได้เรื่องแล้วตอนนี้เรากำลังตามรอยต้นกำเนิดของวิดีโอเธอก็บอกว่าวิดีโอนี้มีขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดสาม เมกมันถูกอัปโหลดตอนตีสามหกนาทีพอลองตรวจสอบย้อนหลังไปทั่วประเทศของคนที่อัปโหลดวิดีโอขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดสาม เมกที่ตอนตีสามหกนาทีซึ่งก็เจอที่ที่หนึ่งเป็นที่จากแถวมหาลัยเก่าเป็นมหาลัยที่โดนปิดไปแล้วซึ่งที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ที่คนร้ายอัปโหลดวิดีโอพอลองเช็คภาพจากดาวเทียมตอนตีสามมันก็ดูเหมือนตึกเนี่ยจะเปิดไฟเอาไว้นายกไมเคิลก็เลยสั่งให้ทุกคนไปจับตัวคนร้ายมาเขาก็แอบดีใจที่ไม่ต้องเอากับหมูแล้วทางทีมตัดต่อเองก็กำลังเตรียมการใกล้จะเสร็จนักแสดงหนังโป๊คนที่ต้องมาเอากับหมูคนนี้มีชื่อว่าล็อกเขาก็มาถึงแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีคนจำเขาได้ก็เลยขอถ่ายรูปเขาเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบพาตัวเข้าไปในตึกทันทีทางนักข่าวเองด้วยความที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหญิงมากเธอก็เลยแอบติดต่อคนของรัฐบาลมันก็เป็นคนที่แอบชอบเธออยู่ว่าถ้ามีข้อมูลอะไรเนี่ยก็ให้รีบมาบอกเธอแล้วจะถ่ายรูปโป๊ของเธอมาให้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยความที่ไอ้นี่เขาก็เซียนจัดเลยก็เลยยอมตกลงพอได้ยินเรื่องที่เจ้าหน้าที่คนอื่นเขาคุยกันว่าตอนนี้น่าจะเจอที่อยู่ของคนร้ายแล้วมันน่าจะอยู่ที่มหาลัยเขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับนักข่าวพอเธอได้ข้อมูลเธอก็ทำตามสัญญาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ถ่ายรูปโป๊ส่งมาให้ดูพอเห็นรูปเขาก็ยิ้มเมื่อยมืออีกแล้วกูคืนนี้ทางนักแสดงหนังโป๊เนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องมาเอากับใครเขาก็เลยถามว่านางเอกของเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนเจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋ออยู่หลังกระบะนักแสดงก็งงทำไมนางเอกกูไปอยู่หลังกระบะวะเขาเนี่ยต้องการแนะนำตัวกับนางเอกสักหน่อยก่อนที่จะเริ่มแสดงกันเจ้าหน้าที่ก็เออได้เลยตอนแสดงเนี่ยก็ให้ใส่หมวกใบนี้ด้วยโอเคได้เลยทางตำรวจมาถึงตัวตึกของมหาลัยเก่าแล้วแต่ว่าพวกตำรวจเนี่ยต้องรอก่อนเพราะยังไม่มีคำสั่งให้บุกเข้าไปแล้วที่สำนักข่าว ยู เค เอ็น มันก็มีคนส่งของมาให้พอเปิดกล่องมาก็เจอกับแฟลชไดรฟ์แล้วก็นิ้วมือที่ถูกตัดทุกคนเนี่ยก็สงสัยว่าเป็นนิ้วมือใครพอลองเปิดข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ข้อความเนี่ยก็เขียนไว้ว่าบอกแล้วไงว่าห้ามโกงพอลองเปิดดูในคลิปมันก็เป็นคลิปที่เจ้าหญิงกำลังโดนตัดนิ้วมือพวกนักข่าวมันก็เอาข่าวนี้ลงประชาชนทุกคนเนี่ยก็เริ่มคิดตามกันแล้วว่านายกไมเคิลเนี่ยควรทำตามที่คนร้ายบอกดีๆนายกเขาก็เพิ่งเห็นข่าวเหมือนกัน แล้วไอ้เรื่องที่เอาดาราหนังโป๊มาแสดงแทนเขาเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องลูกน้องของเขาเนี่ยเป็นคนสั่งการเองทั้งหมดมันก็เลยทำให้นายกเนี่ยโมโหมากที่ทำอะไรโดยพละการแล้วทำให้เจ้าหญิงต้องโดนตัดนิ้วเธอก็อธิบายสาเหตุให้ฟังว่าคนร้ายมันรู้ได้ยังไงสาเหตุมันมาจากตรงห้องถ่ายทำเนี่ยดันมีคนรู้จักนักแสดงหนังโป๊ของเราเขาก็เลยถ่ายรูปแล้วเอาไปลงทวิตเตอร์คนร้ายมันก็เลยพอจะเดาเหตุการณ์ได้ตอนนี้ทุกคนบนโลกออนไลน์ก็เริ่มเห็นไปทางเดียวกันแล้วว่านายกควรทำตามที่คนร้ายสั่งซึ่งคนที่ลงความเห็นว่าควรทำตามที่คนร้ายสั่งมีมากถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ พอนายกเห็นผลโหวตเขาก็สั่งให้หน่วยที่เฝ้าดูอยู่รีบบุกออกไปช่วยเจ้าหญิงเลยไม่ต้องรอแล้วนักข่าวสาวหลังจากที่เธอได้ข้อมูลมาเธอก็เลยมาทำข่าวที่มหาลัยนี้เหมือนกันแล้วตอนนี้ตำรวจก็เริ่มบุกนักข่าวเองเธอก็ย่องเข้าไปที่ตึกทุกคนในรัฐบาลก็เริ่มลุ้นว่าจะได้ตัวเจ้าหญิงมาหรือเปล่าพอเห็นเป็นเงาคล้ายกับเงาคนตำรวจเขาก็บุกเข้าไปข้างในทันทีแต่ว่าไม่ใช่เจ้าหญิงเป็นแค่หุ่นที่อยู่ตรงนั้นแล้วทางทหารเนี่ยก็สังเกตเห็นนักข่าวก็เข้าใจว่าเป็นคนร้ายเธอก็เลยรีบวิ่งหนีตำรวจก็วิ่งไล่ตามแล้วพวกตำรวจเนี่ยก็ตัดสินใจยิงนักข่าวคนนี้พอลองไปเช็คดูก็ไม่ใช่คนร้ายตำรวจส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้จักเพราะว่าเธอเป็นนักข่าวชื่อดังแล้วตอนนี้มันก็ไม่มีเวลาแล้วด้วยเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบนาทีมันก็จะสี่โมงเย็นแล้วแล้วตอนนี้มันก็มีแค่ทางเลือกเดียวที่จะช่วยเจ้าหญิงได้คือต้องให้นายกไมเคิลไปมีอะไรกับหมูนายกเขาก็เครียดจัดเขาก็ยืนยันยังไงเขาจะไม่ไปเอากับหมูแน่ๆเธอก็บอกว่าตอนนี้มันไม่เหลือเวลาแล้วหรือว่าเหลือทางเลือกอื่นแล้วถ้าไม่ทำแล้วปล่อยให้เจ้าหญิงตายประชาชนจะมองคุณยังไงพวกเขาก็คงไม่พอใจแน่ๆเธอก็แนะนำว่านายกเนี่ยควรมองข้ามเรื่องความน่าอายแล้วควรคิดว่ามันเป็นการช่วยชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ทางพระราชวังประชาชนแล้วก็ทางพรรคการเมืองอยากให้นายกไมเคิลเนี่ยทำตามข้อเรียกร้องของคนร้ายถ้าไม่ทำตามนั้นแล้วถ้าเกิดมันฆ่าเจ้าหญิงข่าวมันก็จะออกไปทั่วประเทศมันก็อาจจะเกิดจลาจลได้เลยแล้วมันก็มีคนระดับสูงสั่งมาว่าถ้าไม่ทำตามจะไม่รับรองความปลอดภัยของนายกเองแล้วก็ตัวครอบครัวด้วยนายกไมเคิลเขาก็ทำใจพักใหญ่ตัวนายกเองเขาก็โดนบีบทุกทางถึงยังไงเขาก็ต้องยอมทำอยู่ดีจากนั้นก็เดินทางไปที่สตูข่าวเองก็ออกไปทั่วว่าตอนนี้รถของนายกกำลังมุ่งหน้าไปที่ถ่ายทอดสดก่อนที่จะให้นายกมีอะไรกับหมูเธอก็ถามว่านี่จัดการกับหมูแล้วใช่ไหมเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจัดการแล้วฉีดยาให้หมูตัวนั้นเชื่องเรียบร้อยเธอก็เดินมาเรียกนายกว่าตอนนี้พร้อมแล้วส่วนตัวของเขาเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้เลยทางประชาชนเองก็รอดูข่าวข่าวก็ประกาศว่านายกไมเคิลจะยอมทำตามข้อตกลงของคนร้ายประชาชนเขาเออใช่เลยมันต้องเป็นแบบนั้นตอนนี้ในเมืองก็เงียบมากเพราะว่าทุกคนมาดูนาทีประวัติศาสตร์ของโลกเลยมารวมกันที่หน้าจอทีวีตอนกำลังเดินอยู่เธอบอกว่านี่ไปคุยกับจิตแพทย์มาแล้วเธอก็แนะนำว่าให้ควรใช้เวลานานเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าการที่ทำเร็วเกินไปมันก็กลายเป็นว่านายกดูมีความสุขตอนนี้นายกเขาก็เออไปแล้วหัวเขาเริ่มตื้อคิดอะไรไม่ออกพอเข้าไปในห้องในห้องมันก็มีแค่หมูแล้วก็ตากล้องสองคนแค่นั้นก่อนที่เขาจะเริ่มเขาก็พูดว่าเรื่องที่เขากำลังจะทำเขาก็หวังว่ามันจะสามารถช่วยเจ้าหญิงได้ประชาชนเนี่ยก็ยังมองเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกแต่พอเขาเริ่มทำจริงๆสีหน้าของแต่ละคนที่ได้ดูมันก็เหมือนจะอ้วกคนที่อึ้งไปเลยก็มีคนที่รับไม่ได้ก็มีแต่ว่ามันก็ไม่มีใครหัวเราะเลยแล้วมันก็ไม่มีใครมีความสุขทางเจ้าหญิงเองตอนนี้ก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วเธอก็นอนสลบอยู่ตรงสะพานตอนนี้เวลาก็ผ่านไปได้หนึ่งชั่วโมงแล้วด้วยนายกเขายังเอากับหมูไม่เสร็จเลยที่ห้องห้องหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งนิ้วขาดผูกคอตายแล้วตอนนี้ก็มีคนเดินมาเจอเจ้าหญิงแล้วแล้วหลังจากที่เขาเอากับหมูเสร็จเขาก็มาอ้วกแตกที่ห้องน้ำมันก็มีคนโทรมารายงานว่าเจอตัวเจ้าหญิงซูซานแล้วเธอไม่เป็นอะไรเลยไอ้นิ้วที่ถูกตัดออกมาก็ดูจาก ดี เอ็น เอ มันก็เป็นนิ้วของผู้ชาย แล้วอีกเรื่องหนึ่งตอนสามโมงครึ่งเนี่ยมีกล้องจับภาพเจ้าหญิงได้ เธอถูกปล่อยตัวมาก่อนเวลากำหนดอีก เขาก็เลยเดาว่าเพราะคนร้ายเนี่ยคิดว่าทุกคนจะอยู่กันแต่หน้าจอทีวี จะไม่มีใครสนด้านนอก ก็เลยปล่อยตัวเจ้าหญิงเวลานั้น นายกเขาก็เศร้าเลยอุตส่าห์ลงทุนเอาหมู แต่ดูเหมือนคนร้ายเนี่ยจะไม่ได้มีเจตนาฆ่าเจ้าหญิงจริงๆ แล้วที่คนร้ายทำสรุปมันก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วตอนนี้ก็ครบรอบหนึ่งปี หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น นายกก็มาออกทีวีตามปกติพร้อมกับภรรยาของเขา พวกเขาก็ดูเป็นปกติกันดี ส่วนทางเจ้าหญิงเอง เธอก็ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ ออกงานมาเจอประชาชน แล้วคนร้ายที่สั่งให้นายกไมเคิลไปเอากับหมูก็คือ เป็นศิลปินชื่อคาตันบูม ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ยังถกเถียงกันอยู่เลยว่าชายคนนี้ตกลงต้องการอะไรกันแน่ พอนายกหลังจากออกงาน เขาก็กลับเข้าบ้านไป นักข่าวก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น นายกไมเคิลเนี่ยได้รับคะแนนโหวตมากขึ้นถึง สาม จุดถ้าเทียบจากปีก่อน แต่พอเข้าไปในบ้านเขาเนี่ยก็พยายามคุยกับเมียของเขา แต่เมียเขาก็ไม่สนใจเลย แล้วซีรีส์ก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับซีรีส์ Black Mirror ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ และถ้าดูจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วย แล้วเช่นเคยครับก็ขอขอบคุณคนที่ donate เข้ามาทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ